สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ลาวพัฒนานะครับวันนี้ มาพบกับลาวพัฒนาในช่องของลาวพารวยนะครับ สำหรับลาวพัฒนา วันพุธที่ผ่านมานะครับสิบสองมีนาคม ผลรางวัลออกที่ สามสองเก้าแปดสี่สองนะครับนะของเรา สูตรก็ไม่หลุดนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่จับคู่กันมานะครับนะอีกตัวหนึ่ง ไปล่างนะครับอีกชุดหนึ่งไปบนนะครับ ก็ ยังไม่เข้าเลยครับนะสองสัปดาห์แล้วนะครับจับคู่ไม่เข้าเลยนะครับนะ ก็ไปคนละทิศคนละทางนะครับ นะจับคู่ก็ไป นะครับแต่แอดชอบเก้านะครับนะ ชอบที่เลขเก้าอย่างที่ให้ดูก็เลยมีติดเก้ามานะครับในเลขชุดสามตัวนะครับ แต่ก็ยังไม่เข้าอยู่ดีนะครับ สำหรับแต้มของเราเดินไปที่แต้มเจ็ดนะครับก็คือเก้าแปดนะครับแต้มเจ็ด ก็ ไม่เข้านะครับ มาลุยกันต่อครับนะยังไม่เจ็บยังไม่เจ็บ ยังลุยได้อยู่นะครับ ก็ให้ดูสูตรที่ใช้อยู่นะครับ สูตร วันที่สิบสอง มีนาคมนะครับนะ สูตรไม่หลุดนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมครับนะแอดก็ยังจับ คู่สูตรไม่เข้าอยู่ดีนะครับนะแอดชอบฝั่งนี้นะครับ จริงๆมา สูตรมาเดินฝั่งนี้นะครับตัวกลางครับ เพราะเราจะใช้สูตรนี้เป็นสูตรหลักนะครับเนื่องจากเดินค่อนข้างดีนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยสะดุดนะครับ นะครับ เดินค่อนข้างดีมากนะครับสูตรนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นตัวยืนนะครับสอง สี่ ห้านะครับ อยู่ที่ว่าจะจับ มาฝั่งไหนแค่นั้นเองครับนะกับเจ็ด แปด เก้ากับสอง สาม สี่นะครับถ้าท่านไหนชอบเลขเบิ้ล ก็น่าจะมาในแนวทางนี้นะครับมันศุกร์นะถ้าชอบเลขเบิ้ลนะครับ มาฝั่งนี้นะครับนะสอง สอง สี่ สี่นะครับถ้าเป็นเลขเบิ้ล อาจจะเป็นเลขพี่น้องนะครับนะถ้ามาฝั่งนี้จะเป็นเลขพี่น้องนะครับสำหรับ เราเราศุกร์นี้นะครับแต่แอดชอบเลขแปดนะครับ แอดก็ยังยัง หันมาทางที่ทางเดิมนะครับนะ ฝั่งนี้นะครับสอง สี่ ห้ากับเจ็ด แปด เก้านะครับ เลขแต้มก็ เดินดีนะครับใช้ได้อยู่นะครับนะ เมื่อที่ผ่านมาเข้าที่แต้มเจ็ดนะครับ เมื่อแต้มสอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ก็ลองดูครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับ ให้ดูสูตรเก่าของเราที่เราใช้อยู่เอ่อไม่ได้ใช้นะครับนะ เพียงแต่แอดนำมาเป็นตัวเปรียบเทียบว่า ถ้าสูตรมันเดินเนี่ยมันน่าจะต้องติดมานะครับในสูตรที่เราใช้อยู่นะครับ เมื่อที่ผ่านมาก็มีนะครับ สูตรเดิมนะครับนะแต่มันเยอะนะครับค่อนข้างเยอะ แต่ใครจะไปรู้ว่ามันจะเข้าหรือจะหลุดตอนไหนนะครับนะ นี่ครับสูตรสี่ตัวนะครับงวดที่ผ่านมาหก แปด เก้า สองนะครับ ฝั่งนี้ก็เข้านะครับถ้าจับชน รอบนี้นะครับแปด สอง เจ็ดกับหก แปด เก้า สองจะเห็นว่า ในกลุ่มเลขสี่ตัวเนี่ยมันเป็นสูตรเดิมนะครับ มันเป็นสูตรเดิมติดเอ่อเป็นเลขตัวเดิมไม่ใช่สูตรเดิมครับเป็นเลขตัวเดิม เนี่ยงวดที่สามนะครับแสดงว่าหวยมันน่าจะออกในกลุ่มเดิมๆนะครับ นะครับ มีติดนะครับอยู่ในกลุ่มนี้นะครับนะ แอดว่าสองนี่เดินมาสามงวดแล้วนะครับ นะครับในกลุ่มเลขสองนะครับเดินมาสามงวด แล้วก็ นี่ครับสี่สองนี่ออกบ่อยมากนะครับ นะครับสี่สอง นะกลุ่มเลขสองเนี่ยครับเดินมาสามงวดติดนะครับสอง สอง สอง เลข ก่อนหน้านี้เป็นเลขสี่นะครับนี่ครับ แต่สี่ก็ยังกลับมาเดินอยู่นะสี่สองนะครับสองสี่ออกบ่อยนะครับแปดเก้า เก้าแปดเนี่ยก็ยังกลับมาเดินอยู่นะครับ แสดงว่าในกลุ่มน่าจะเป็นกลุ่มเลข ตัวเดิมๆนะครับ ถ้าดูจากสถิติของตัวเลขนะครับ แล้วก็ดูจากเปรียบเทียบของ เลขกลุ่มนี้นะครับ นะครับ มันเป็นเลข ตัวเดิมเลยนะครับนะนี่งวดที่สามนะครับแสดงว่า มันน่าจะออกในกลุ่มเดิมๆนะครับสำหรับลาวพัฒนา แอดก็จับให้ ตามสูตรเลยนะครับ ยัง ชอบเลขแปดนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับชอบเลขแปด ก็มาชนแปดนะครับถ้าชนแล้วมานะครับ ถ้าชนแล้วมาเหมือนงวดนี้นะครับเลขเก้าแอดที่ชอบเลขเก้านะครับตรงนี้ชอบเลขแปดนะครับ ก็จับคู่เลยครับ ลาวพัฒนา วันนี้ไม่มีสามตัวนะครับนะขนาดสองตัวยังไม่เข้าเลยครับเอาสองตัวให้ผ่านก่อนนะครับ ลาวพัฒนาวันที่สิบสี่ มีนาคมสองพันสิบแปดนะครับ สอง สี่ ห้าจับคู่กับเจ็ด แปด เก้านะครับเด่นที่แปดนะครับ เด่นที่แปด จับคู่ได้เก้าชุดเหมือนเดิมนะครับสอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้านะครับ แต้มเราหกตัวนะครับสอง แต้มสองแต้มสี่แต้มห้าแต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแปดนะครับ ถ้าเฉพาะเอาที่เข้าแต้มนะมีแค่สามชุดนะครับคือสี่ แปดแต้มสอง ห้า เจ็ดแต้มสอง ห้า เก้าแต้มสี่นะครับ สอง แปด ชอบเป็นพิเศษเนื่องจากมันเด่นแปดนะครับแล้วก็เด่นที่สองนะครับที่ให้ดูนะครับก็เลย เอาให้ได้สี่ ตัวนี้นะครับเน้น ก็ ดูเป็นแนวทางพอนะครับหรือท่านใดจะ นำไปเสี่ยงโชคก็ ทดลองดูครับเพราะว่าแอดก็จับคู่ไม่เข้า มาหลายงวดมากนะครับเพียงแต่ว่าสูตรยังเดินดีนะครับก็เลยนำ อยากจะนำเสนอให้รับชมนะครับนะ ก็ วันศุกร์วันสุดท้ายแล้วครับสำหรับนี้ถ้าเข้าก็ น่าจะ พอเป็นกำลังใจในการ พัฒนานะครับในการปรับสูตรของเรานะครับเพื่อให้ได้ ผลลัพธ์ที่ดีนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่รับชมรับฟังนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ